มาใส่แหบยามคืนนะครับยามเก่าหม้องนี้สาม สามโตเด้อครับ
เที่ยแรกในชีวิตเด้อครับ ได้ไปยามบ่วงนำบ่หรือจั่งใด
ไปเลยก็ได้ ถ้าได้มีแนวอย่าง
จั่งใดน้อ เนี่ยมือบั้งแรกเลย เทื่อแรกเลยนี่
เที่ยแรกเลยพี่น้องของน้าน่าน รอบสิ่งรอบใหม่มันรอบ
จั่งซี้บ่อีก
สี่เออแม่น สักเลยบัดทีนี้
เสียบไว้บ่
คันเราบ่สักในรูก็เราก็สักอันให้มันนั่นบ่ให้มันพลิก
อือ สั่งใดก็ได้เพิ่น
เออบ่ให้มันพลิก เพราะว่าทางเข้ามันสิ ทางเข้ามันสิเสีย
อันนี้ทางเข้าทางเดียวแม่นบ่
เออ อันนี้ทางเดียว
โอ้ ปลาก็ดิ้นดีขนาดเลย
หือ คักละบาดทีนี้ มื้อวานนี่สามโตเด้อพี่น้องหม้องนี้ แต่คิดว่าน่าจะมี เพราะว่ามายามหัวค่ำมันบ่เข้าแหมครับ
ปกอยู่
มายามยามมื้อเช้าเข้าเสย
เอาหยังปกอยู่บ่
ปกอยู่ ปกอำพราง อำพรางคดี
หลายอยู่บ่
<laughs> เออ นี่ละ
ปกฟังนี่ไว้ มันเข้าฟัง อือ ปกเทิงแล้วบ่อีก
เออ เทิงๆเลย
โอ้ ปลาก็ดิ้นดีคัก
เอาพี่น้องบัดทีนี้เหลือบักแปดแสน บักแปดแสนสิไปใส่อยู่สาบัดทีนี้ เอาบ่ เอาพี่น้องบักแปดแสน สองทางเด้อครับทางเข้าสองทาง
สองทางบ่นี่
สองทาง
เขาเบิดน้องก็เลยเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs>
เอ้ย <laughs> บักแปดแสนเอา
เอาไว้ที่บ่อีก
เออ ได้เลือด
เทื่อแรกของน้าน่านเด้อนี่
ไอ้ฮอดงูมามาเข้าโลดงวดนี้มึงถูก
นี่บ่อีกไว้ที่บ่
เออสิแหละ
ปกบ่นี่
บ่ เฮ็ดเออเฮ็ดทางเข้าให้มันแหน่ แบบว่าบูรณาการน่ะนะ อืมครับพี่น้องบักแปดแสนเข้าเบิดสา <laughs>
แปดแสนเข้าเบิดสา
เฮ้ย เฮ้ยเข้าเบิดสา ไปพี่น้องครับ ทางมื้อเช้าจังมายามนำกัน เข้าสู่เถียงแล้วล่ะบ่มีเอ้ยสิไปยามอันนั้นอยู่บ่อันนั้น
บ่ไปแล้ว
บ่ไปดอกเนาะ มื้อเช้าจังยามเที่ยเดียวเนาะ ไปเข้ามาพักเถียงแล้วเด้อพี่น้อง ไอ้มืดไอ้มืด งัวพ่อตาเด้อพี่น้อง ตัวนี้โอ้โอ้โอ้ยตื่นกล่องตื่นกล่อง
เออพี่มาก็เห็นเนี่ยเครือเนี้ยเดี๋ยวก็เห็น มัน หน้านี้มันยังไม่แก่หรอกหน้านี้นะ โอเคอืมอืม
ได้กลับมาจี่หนังพี่น้องนี่ บ่ได้ มื้อนี้บ่ได้อาหารป่า ได้กลับมาจี่หนัง ได้อาหารหลัก <laughs> อาหารหลักคือจี่หนังแหละครับ อื้อหือ จี่หนังก็แซ่บคือกันบรรยากาศนอนนา บ่หนาวบ่ลมไหมครับว่าสิพากันย้อนว่าฟังเสียงสนุกบางแลง สามสี่เที่ย จนเมื่อย
อืม
บ่ขึ้นจ้อย พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันยาวๆเลยเด้อครับสำหรับเดอะซีรีส์การนอนนา อืม อิหยังวะ เหล็กถึกไฟเหล็กทนไฟบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อขาดก็มี โอ้ขาดเลย
มันเก่าบ่อยู่ หรือมันเหล็กแต่พุ่นบ่
พูดแล้วตั้งแต่เฮาย่างพุ่นละ ปีนั้นพุ่นละ ทุกอย่างยี่สิบ
แถมอย่างติ๊กที่มัน
อ่ะกินจี่หนังนำกันครับพี่น้อง พากันไปใส่แงบวางหัน ใส่หูไปแล้ว แปดแสน บ่พลาดดอกพี่น้องพูดเลย
นี่มันเขาติ
<laughs> เออนี่เป็นเข่าพี่น้องแปดแสน กับอันยามเก่าหม่องเก่าเข่าสามโตเลย
เขาเทิงกบเทิงเขียดติ
เออ ไอ้มันมีเขียดจะนะนี่ โอ้ย <laughs> ดีใจขนาดแล้วครับพี่น้องเพราะว่ากบมันอึด ทางนี่ มันเข่าจังซี่นี่ก็สุดยอดแล้ว
ตอนแรกข้อยว่าบ่เข้าได้วิ่งบ่ดิ้นแหม ย่างไปเบิ่ง
เออ
หมูจุคูอยู่
ดิ้นจนเมื่อยแล้ว สูตรดับแนว ดับแนวกบ อู้ เริ่มลมแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่หย่อนดอก ขี้คร้านแล้ว
เดี๋ยวก็หนาว
รอแบบลมแบบตึงตึงอีหลีจั่งสิไปหย่อนครับ คันลมแบบนี้นี่ โอ้ เฮ็ดให้เราพอรำคาญนี่
อืม อืม ลงก่อนเลย เฮ็ดแดงปิ๊กไปนำ ฮะ สิยิงได้บ่
<laughs> อาศัย นี่เด้ยิงจั่งซี้เดะ
เทคนิค
ยิงคือจั่ง อั่น ในหนัง อั่น ในหนังว่า ในหนังเรื่อง อั่น Wanted เพิ่น ยิงแบบวิถีโค้ง
โอ้
ม่วนในเรื่องนี้ก็ดาย
มัก มัก คันมักเฮ็ดน่ะมักเฮ็ดแนวนี้เดะบิ๊กพวกง่ามโค้งงอๆแหม
อืม
ง่ามซื่อซื่อแบบนั้น
มันบ่เท่บ่
จั่งใดบุ อืม
โอ๊ยตาย โอ๊ยตาย จี่หนังงัวพี่น้อง งามอยู่งามพอดี อื้อหือ ได้การพี่น้องเอ้ย โอ้โห คักล่ะพี่น้อง ครับ จี่หนัง มาตายรัง
อือฮึ
บ่ได้อะไรมาแหบเลยวันนี้
บ่แน่ล่ะมื้อเช้าเว้าบ่ได้เดะ
มื้อเช้านี้บ่แน่ติ
<chuckles>
จี่หนังงัวเด้อพี่น้อง หนังวัว หนังควายมันสิหนากว่านี้ แซ่บ หนังควายแซ่บกว่านี้
ที่ไผนี่
ข้างหน้า
บ่ไอ้บิ๊กเอาแล้วบ่
เอาละ อืม พี่น้อง จี่หนังครับ แซ่บๆเลย อืม
โอ้ยทุบยุบ
เออ ทุบเอาใหม่เด้อ
เข้มคือเก่าบ่บิ๊ก
โอ้ย สุดยอดเหมือนเดิม เหมือนเดิมความเค็มมาตรฐาน มาตรฐานความเค็ม พี่น้อง พ่อตานอนเทิงๆเด้อครับ มื้อนี้เอาอีกแล้ว ว่าสิย้อนฟ้าฟังเสียงสนู เมื่อคืนย้อนอยู่ แต่ว่าเมื่อคืนวานย้อนอยู่ แต่ว่าบ่ได้ใส่สนูพี่น้อง สนูขาด เลยไปเอานำเฒ่าพ่อมาอยู่โพชัย บัดสิย้อนอีหลีมื้อนี้สามสี่เที่ยฮอดแต่บ่ขึ้น มันสิค่ำก่อน
อ่าคือกันไหม
<laughs> ลืมอ่านแล้วติ
หมู่ว่าสิเฮ็ดให้อยู่ในงานอย่างติ๊ก แต่ว่ามาเฮ็ดเอาไหม หมู่เฟอร์นิเจอร์ไหม
อืม
เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
ผู้ใดกัน
เด็ด
มาเดทวะ เรากลับแล้ววะ
บ่อยู่บ้านเลยอยู่บ้านเลย
อยู่บ้านเลย
อืมเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์อยู่บ้านเลย
อ๋อ
พอเลยเฮ็ดบ่ได้เด้ พอแล้วก็ บ่แข็งแรงเด้เป็นเบาหวานเป็นหยังเด้
อืม โอเค
เมื่อคืนโทรมาอยู่สี่ทุ่ม
บ่ชวนเรามาน่ะ
โทรมาเดี๋ยวมันสิมาอยู่ <laughs>
มึงอยู่ไสมานะ
ไลน์บอกแล้ว เมื่อคืนนี้โทรไลน์มาอยู่ บ่ได้เปิดนั่น บ่ได้เปิดเน็ต
ได้มองทุบอันนั้นดีครับแต่พี่น้องเป็นงามพอดี
โทรมามาก็ได้บ่อีก
มาโหลดแล้ว
เออ
ยามมือรุ่นก็ได้ผมพร้อม ใกล้สิแล้ววะ เลาะใกล้สิแล้ว มันจังบ่เมียกินหนักๆ ไปครับแจ่มครับหลังจากทุบแล้ว ในเรื่องความเค็มนี่บ่ออกจากหนังเลย เค็มครับเค็มเนี่ย กะว่าสิทุบเกียร์ออกจากหนังคักๆ
ว่าตอนนี้เป็นตาแซ่บแต่ฟิก
แซ่บคักเลยครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ เค็มนี่เรื่องเค็มนี่บ่ต้องห่วง มาเด้อบ่ได้อยากมาเกี่ยวข้าวซอยกัน <laughs> ให้เดียวสี่มื้อแล้วพี่น้อง
ซี่หรือบ่ฟิก
สี่แล้วเด้ตั้งแต่วันจันทร์มาบ่
ซี่หรือบ่ ป๊าดเป็นอาทิตย์ตัวนี้
<laughs> อีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกสามมื้อ
<laughs> อีกสามมื้อ
สี่ไร่สามมื้อ
<laughs>
สี่ไร่ไม่ให้นี่
อืม <laughs>
เครื่องมันต้มนะวิกมันเฮ็ดยากอือมันเป็นตม
เนาะ ย่างยาก
ขนอีกได้บาดนี้ขนก็ขนยากนะอือ
เกี่ยวง่ายแต่ว่าย่างยาก
ขนขนยากเดะบาดนี้
เอ้า ครับขอกีหนังกินจักคราวก่อนเด้อครับ พี่น้องครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์เด้อครับ อีเกิ่งก็งามงามพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นบ่ครับเห็นบ่อีเกิ่ง เอ้า นี่แหละครับสิเข้านอนเด้อบาดเด้อ กีหนังเรียบร้อยแล้ว ยามมื้อเช้าเจอกันอีกเที่ยหนึ่งครับนี่ เต้นโอ้บ่ได้เปิดไฟตัวนี้ นี่เต้น นี่ของน้าน่านอันนี้เต้นผมครับจอห์นวิกส์ นี่ครับบ่าวตานอนทั้งเถียงพุ่นละนั่นน่ะ มาโอเคครับผมราตรีสวัสดิ์เด้อครับ สวัสดีครับสำหรับการนอนนาค่ำคืนนี้โอ้สุดยอดคือเก่าครับผม กี่หนังกี่หนัง